สวัสดีครับ ผมโก้ Drivingplace ครับ วันนี้ผมพาทุกท่านมาร่วมทดลองขับ Suzuki Swift Model สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ซึ่งรถยนต์รุ่นนี้ครับ เป็นรุ่นปรับโฉมล่าสุดครับ ซึ่งวันนี้ครับเราจะได้ทดสอบ Suzuki Swift รุ่นปรับโฉมครับ ในรูปแบบของการใช้งานจริงนะครับ ภายใต้เส้นทางที่หลากหลายครับ ไม่ว่าจะเป็นการขับขี่ช่วงชานเมืองครับ เราออกเดินทางจากโรงแรมบัญญันทีครับ มาที่ ร้านกาแฟชิลๆครับ ย่านลาดกระบังนะครับ เจ็ดสี่เจ็ด คาเฟ่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะขับขี่ลัดเลาะเข้าไปในเมืองนะครับ ในย่านเยาวราชนะครับ ซึ่งการทดลองขับในวันนี้ฮะ จะได้ทดสอบสมรรถนะการใช้งานจริงใน รูปแบบที่หลากหลายนะครับ แล้วก็ได้ทดสอบในเรื่องของกำลังของเครื่องยนต์นะครับ ความประหยัดน้ำมัน รวมถึงความคล่องตัวในการขับขี่ครับ ซึ่งเป็นจุดเด่นของรถยนต์ Eco Car นะครับ อย่าง Suzuki Swift รุ่นนี้ครับ ในส่วนของรูปลักษณ์ Suzuki Swift นะครับ โดยรวมก็ยังคงรูปแบบใกล้เคียงกับตัวเดิมครับ แต่มีการปรับโฉมใหม่ครับ รอบคันนะครับ สำหรับรูปลักษณ์ของรุ่น จี แอล เอ็กซ์ ครับ จะได้รับการปรับโฉมใหม่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นชุดไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี นะครับ รวมถึงไฟท้ายแบบ แอล อี ดี กระจังหน้าก็มีการปรับดีไซน์ใหม่ครับ เพิ่มลูกเล่นโครเมียมนะครับ รวมถึงด้านข้างตัวถังเนี่ยจะโดดเด่นมากขึ้นครับ ด้วยล้ออลลอยปัดเงาขนาด สิบหก นิ้วนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆเนี่ยก็ยังคงความโฉบเฉี่ยวนะครับ ดูดีนะครับ ในแบบรถ อีโคคาร์แท้ๆนะครับของ Suzuki ครับ ส่วนภายในห้องโดยสารครับ ก็จะเน้นการตกแต่ง เพิ่มเติมครับ ความหรูหราความสะดวกสบายนะครับ แล้วก็อัปเกรดออปชันใหม่ๆครับ มากมายครับ ในรุ่น จี แอล เอ็กซ์ ครับ จะเน้นการตกแต่งด้วยโทนสีดำครับ ตัดกับวัสดุสีเงินรอบคันนะครับ พวงมาลัยนะครับหุ้มด้วยหนังเป็นแบบ D-shape นะครับ รูปทรงค่อนข้างจะสปอร์ตนะครับ บริเวณก้านด้านซ้ายเนี่ยจะมีปุ่มควบคุมเครื่องเสียงนะครับ รวมถึงปุ่ม Info นะครับ จะเป็นตัวควบคุม บริเวณจอนะครับ บริเวณแผงหน้าปัดนะครับ ควบคุมดู ระบบการทำงานต่างๆนะครับ รวมถึง มีระบบเชื่อมต่อโทรศัพท์มีบลูทูธด้วยนะครับ บริเวณก้านด้านขวาก็จะเป็นสวิตช์ควบคุมระบบ Cruise Control นะครับ รุ่นนี้มี Cruise Control มาให้ด้วยสำหรับ จี แอล เอ็กซ์ นะครับ ส่วนฟังก์ชันนะครับที่มีการเพิ่มเติมความสะดวกสบายเนี่ยก็จะเป็นจอสัมผัส แบบ แปด นิ้วนะครับ รองรับการเชื่อมต่อทั้ง Android Auto Apple CarPlay นะครับ ตัวนี้ จี แอล เอ็กซ์ ก็จะมีกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะครับ ส่วนระบบปรับอากาศนะครับ อันนี้มาเต็มแล้วครับ มันเป็นแบบอัตโนมัตินะครับ สำหรับสมรรถนะของ Suzuki Swift รุ่นนี้ครับ ก็ยังคงความโดดเด่นด้วยเครื่องยนต์แบบสี่สูบขนาด หนึ่งจุดสอง ลิตรนะครับ ให้กำลังสูงสุด แปดสิบสาม แรงม้าที่ หกพัน รอบครับ แรงบิดสูงสุดที่ หนึ่งร้อยแปด นิวตันเมตรนะครับ ที่ สี่พันสี่ร้อย รอบนะครับ ส่งกำลังด้วยระบบเกียร์อัตโนมัติแบบ ซี วี ที นะครับ จุดเด่นของเครื่องยนต์บล็อกนี้ครับ ก็จะเป็นเทคโนโลยีหัวฉีดคู่หรือ Dual Jet นะครับ ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพนะครับ การเผาไหม้ที่หมดจดนะครับ นอกจากรูปลักษณ์นะครับที่ได้รับการปรับโฉมนะครับ ทั้งภายนอกภายในอัปเกรดอุปกรณ์ต่างๆเนี่ย รวมถึงเครื่องยนต์นะครับที่ให้ความประหยัดนะครับ แล้วก็ความแรงที่เพียงพอต่อการใช้งานครับ Suzuki Swift รุ่นนี้ครับก็ยังมีความโดดเด่นด้วยโครงสร้างตัวถังนะครับ แบบ Hardtech ครับ เด่นของแพลตฟอร์ม Hardtech เนี่ยครับก็จะมีความแข็งแรงนะครับ เน้นความเรียบง่ายนะครับ จุดเชื่อมต่อต่างๆเนี่ยมีความแข็งแรงแข็งแกร่งนะครับ แล้วก็มีน้ำหนักที่เบานะครับ ตัวแพลตฟอร์มตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของ ความประหยัดน้ำมันนะครับ แล้วก็ช่วยในเรื่องของเสถียรภาพของตัวรถนะครับ ในเรื่องของการขับขี่ไม่ว่าจะเป็นการทรงตัวนะครับ ความนุ่มนวลนะครับ ก็ประสานการทำงานกับช่วงล่างนะครับ ที่ให้สมรรถนะได้ค่อนข้างดีครับสำหรับการทำตลาด Suzuki Swift รุ่นปรับโฉมครับ จะแบ่งรุ่นย่อยเป็น สอง รุ่นครับ เป็นรุ่น จี แอล นะครับ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ และรุ่น จี แอล เอ็กซ์ ที่เราได้ทดลองขับกันในวันนี้ครับ ราคาอยู่ที่ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทครับ โอเคครับ หลังจากรับทราบข้อมูลเบื้องต้นนะครับ ในส่วนของการดีไซน์รูปลักษณ์นะครับ แล้วก็การเพิ่มเติมอุปกรณ์ตกแต่งต่างๆนะครับ วันนี้ก็ถึงเวลาครับ ที่จะได้ลองของจริงครับ วันนี้ เราจะทดลองขับครับ ลัดเลาะนะครับ บริเวณชานเมืองนะครับ ในช่วงของลาดกระบังสุวรรณภูมินะครับ แล้วก็เข้าไปเจาะถึงใจกลางเมืองสาทรย่านเยาวราชนะครับ จับฟีลลิ่งของ รถยนต์อีโคคาร์รุ่นนี้ไปเรื่อยๆครับ สำหรับสมรรถนะนะครับของ Suzuki Swift รุ่นปรับโฉมนะครับ โดยรวมก็ยังคงใช้เครื่องยนต์แบบ สี่ สูบ หนึ่งจุดสอง ลิตรนะครับ ให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ แปดสิบสาม แรงม้านะครับ พร้อมแรงบิด หนึ่งร้อยแปด นิวตันเมตร ระบบส่งกำลังก็จะเป็น แบบเกียร์ ซี วี ที นะครับ สมรรถนะต่างๆเนี่ยก็ยังคงเหมือนกับ Suzuki นะครับ Swift รุ่นเดิมนะครับ ตั้งแต่ต้นโมเดลซึ่งเป็น เจเนอเรชันที่ สาม แล้วครับ สำหรับตลาดประเทศไทยนะ ในเรื่องของการขับขี่ใช้งานเนี่ยครับ ก็ อัตราเร่งต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการออกตัวการเร่งแซงต่างๆเนี่ย ก็ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานนะครับ ถือว่าจี๊ดจ๊าดเลยทีเดียวครับ สำหรับการขับขี่ในเมืองเนี่ยให้ความคล่องตัวค่อนข้างสูงนะครับ ในเรื่องของพวงมาลัย handling การควบคุมรถเนี่ยก็ยังโดดเด่นนะครับ ในเรื่องของการขับขี่ในเมืองนะครับ ให้ความคล่องตัวนะครับ พวงมาลัยเนี่ย ในช่วงที่เราใช้ความเร็วต่ำเนี่ยควบคุมง่ายนะครับ สามารถที่จะ บังคับหักเลี้ยวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการแซงในพื้นที่จำกัดนะครับ การเลี้ยวเข้าตอกซอกซอยต่างๆเนี่ยฮะ ก็ยังคล่องตัวนะครับ ส่วนความเร็วสูงนะครับ ในช่วงออกนอกเมืองเนี่ย เท่าที่ลองกันก็ไม่ไม่ไม่พวงมาลัยไม่ถึงกับเบานะครับ น้ำหนักกำลังพอดีนะครับ ก็ยังอยู่ใน วิสัยที่สามารถที่ควบควบคุมรถได้อย่างมั่นใจนะครับ ในเรื่องของอัตราเร่งแซงต่างๆเนี่ย ถึงจะเป็นรถเล็กเนี่ยฮะ กำลัง แปดสิบสาม แรงม้าเนี่ย ผมถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานนะ เมื่อกี้ก็ได้ลองช่วงความเร็วสูงเนี่ย
ใช่ครับ
จากที่ความเร็วแบบคงที่ประมาณร้อยเนี่ยกด ไม่นานนะ ขึ้นไปถึงร้อยห้าสิบ
ไม่นานครับ แป๊บเดียว
นะครับ ก็ถือว่า ตรงนี้ก็มีความเร็วความแรงที่รองรับนะครับ ในการเร่งแซงช่วงความเร็วสูงเนี่ย ถือว่าเพียงพอนะครับ สามารถเร่งแซงได้อย่างปลอดภัยนะครับ ส่วนจุดเด่น ในเรื่องของการใช้งานอีกจุดหนึ่งก็แน่นอนครับ ในเรื่องของความประหยัดเนี่ย ก็ยังถือว่า รถยนต์ที่เป็นอีโคคาร์แท้ๆเนี่ยฮะ เครื่องยนต์ขนาด พันสองร้อย เนี่ยฮะ พันสองร้อย ซีซีเนี่ยฮะ กำลังสูงสุดพอดีพอดีครับ แปดสิบสาม แรงม้าเนี่ย ก็ให้ความประหยัดที่ค่อนข้างที่จะคุ้มค่าครับ ไม่ว่าจะเป็นการขับขี่ในเมืองนะครับ ทางซูซูกิก็เคลมค่าเฉลี่ยไว้ประมาณ ยี่สิบสาม กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ส่วนวันนี้ครับที่เราขับขี่ ด้วยเส้นทางที่หลากหลายครับ ทั้งในเมืองและนอกเมืองนะฮะ ด้วยความเร็วนะ เดี๋ยวมาดูค่าเฉลี่ยกันอีกครั้งครับ ว่าจะประหยัดสักประมาณเท่าไหร่นะครับ จากการทดลองขับนะครับ การเดินทางนะครับจาก บริเวณชานเมืองครับ บริเวณ เจ็ดสี่เจ็ด คาเฟ่นะครับ ตอนนี้มาอยู่ที่แยกสาทรนะครับ ผมจับฟีลลิ่งการขับขี่ครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเครื่องยนต์นะครับ รวมถึงช่วงล่างเนี่ยฮะ ถือว่าเป็น อีโคคาร์อีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่สามารถตอบโจทย์การใช้งานได้ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ ในเรื่องของอัตราเร่งต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่วงออกตัวนะครับ แล้วก็ช่วงเร่งแซงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่วงความเร็ว ต่ำจนถึงช่วงความเร็วปานกลางนะฮะ ถือว่า Suzuki Swift นะครับ สามารถที่จะตอบสนองการใช้งานได้อย่าง ค่อนข้างดีเลยครับ ส่วน Handling ในการควบคุมรถเนี่ย เมื่อกี้นี้ได้ลองขับขี่ในหลายรูปแบบนะครับ ทั้งช่วงที่ถนนโล่งนะครับ มีการเร่งความเร็วนะครับ มีการเปลี่ยนเลนกระทันหันต่างๆฮะ รวมถึงการขับขี่ในเมืองเนี่ยฮะ พวงมาลัยยังเด่นที่ความเบาควบคุมง่ายนะครับ น้ำหนักในการควบคุมรถเนี่ยถือว่าดีเลยนะครับ มีการ set up มาค่อนข้างเหมาะสมกับลักษณะของรถนะครับ ก็โดยรวมเป็นรถที่ขับสบายนะครับ ส่วนช่วงล่างเนี่ย แม้ว่าจะเป็นรถซิตี้คาร์เนี่ย เน้นความนุ่มนวลขับสบายเนี่ย ในช่วงความเร็วสูงนะครับ รวมถึงการเข้าโค้งเนี่ย ผมว่าค่อนข้างมั่นใจเลยนะครับ ช่วงล่างไม่ได้นุ่มจนเกินไปนะครับ ยังมีความรู้สึกถึงความแข็งความหนึบ สามารถซับแรงสั่นสะเทือนต่างๆเนี่ยได้ทำได้ค่อนข้างดีนะครับสำหรับ Suzuki Swift รุ่นนี้ครับ ส่วนเรื่องความประหยัดเนี่ย ผมลองจับตัวเลขคร่าวๆนะครับ จากการเดินทางหลายๆช่วงเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นจากชานเมืองนะครับ เข้าสู่ใจกลางเมืองแล้วก็ลัดเลาะนะครับ ใน ในเมืองนะครับ ท่องเที่ยวนะครับ ต่างๆเนี่ย จากการเซตที่แผงน้ำปั่นเนี่ยฮะทำได้อยู่ประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ถือว่าทำได้ใกล้เคียงกับตัวเลขที่ทางซูซูกิเคลมไว้นะครับ ถือว่า เป็นรถอีโคคาร์ขนาดแท้ครับ ที่สามารถตอบโจทย์การใช้งานได้อย่างครบถ้วนนะครับ ทั้งด้านความแรงความประหยัด ด้านการขับขี่ใช้งานที่คล่องตัวสะดวกสบายนะครับ รวมถึง ในเรื่องของออปชั่นต่างๆที่เพิ่มเข้ามาเนี่ย ถือว่า เพิ่มความคุ้มค่า เพิ่มประโยชน์ใช้สอยได้ค่อนข้างครบถ้วนนะครับ ถ้าใครสนใจก็สามารถที่จะไปสัมผัสด้วยตัวคุณเองได้ครับ ที่โชว์รูมซูซูกิทั่วประเทศครับ สำหรับวันนี้ครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมครับ